มาถึงแล้วนะครับ ร้านนี้คือร้านสายลม บางปูครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือมีคลาสเรียน เพ้นท์ต่างๆนะนี่อันนี้ก็เพ้นท์จาน คนเยอะนะวันนี้ แต่ว่าดีนะที่จอดรถเขาเยอะมาก ที่ใหญ่มาก นี่เครปกล้วยบางปูเขาให้ซื้อกลับบ้านตรงนี้โอ้คนเยอะ
ลูกค้ามาใหม่เข้ามาเลือกที่นั่งได้เลยครับ
อันนี้ก็มีขนม
อะไรน้ำดื่มนะคะ
ขนม ขนม
ทำไมเขาไม่มีชื่อร้านเลยนี่มันคือร้านอะไร
ร้านอาหารนั่นแหละ เป็นชายทะเล เขาต้องทำที่กั้นเอาไว้ เพราะว่าไม่งั้นแล้วมันหมด คลื่นซัดหมด โอ้ปลาเพียบ โอ้ ลมเย็นมากเลย ลมดี ลมดี โอ้โห
นี่เราโชคดีได้ด้านบน
โชคดีได้ด้านบนเนาะ เย็นดีมาก ตรงนี้เป็น เรียกว่าอะไรล่ะ ชายทะเลบางปู นะครับ เขาก็ทำเหมือนกับเป็นถนนลาดยางเล็กๆ รถวิ่งได้หนึ่งคัน แต่ว่าไม่น่าจะมีรถวิ่งมา ยาวเลย ก็มีซีเมนต์กั้น ตอนนี้ก็ประมาณสักห้าโมงนะ ห้าโมงก็ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ลมก็แรงอยู่ แต่แดดก็แรงนะ อันนี้เป็นเซรามิกที่เขาขายนะ โอ้โห มีถ้วยกาแฟ ราคาเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบบาท ถ้วยโต หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ถ้วยผึ้ง หนึ่ง ร้อยเก้าสิบห้าบาท เออนี่ก็มีน่ารักเยอะเลย โอ้ ถ้วยแมวถ้วยแมว สองร้อยยี่สิบบาท กาแฟแก้วเล็ก นี่เป็น โถใส่น้ำตาล สามร้อยห้าสิบ โอ้เยอะเยอะ กาแฟแบบ แปลกๆ เยอะเลย แปลกมากข้างบน จะถาดใส่ขนม รูปเต่า รูปนก เยอะมาก จากนั้นยังขาย แคคตัส ขนมยังอยู่
ขอเชิญหมายเลข หกสิบสี่ ที่จุดรับเมนูค่ะ
โอ้ยังเหลือเยอะเลย
ขอเชิญหมายเลข หกสิบสี่ ที่จุดรับเมนูค่ะ